สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเคยนะครับกับแฟลชประกายแสงนาตีฮะเราอยู่ในดีของอาเจนะครับผมสายฟรีนะครับชื่อน้องภูนะครับเพราะว่าน้องภูเป็นคนให้ ไอ ดี นี้มานะครับแล้วผมก็ให้อาเจเป็นคนเล่นนะครับผม ไอ ดี นี้ก็เลยเป็น ไอ ดี ของอาเจ บอกเลยว่าตึงโคตรนะครับผมจะตึงยังไงมาดูนี่ครับกิจกรรม กิจกรรมนี่ฮะมินิเกม
จริงจังอยู่เรื่องเดียว
แล้วก็ไปที่ยามีครับเพราะว่าอาเจเล่นอยู่แค่โหมดเดียวเลยครับ ยามีติดอันดับ ติดอันดับน้องภูเนี่ยฮะอันดับสิบเจ็ดของผู้เล่นประเทศไทยนะครับผมโคตรโหดโคตรโหดเล่นไปเก้าสิบเอ็ดคะแนนก็คือเก้าสิบเอ็ดด่านยามินะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเชิญรับชมครับผมไปดูโฆษณาก่อน
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด
หรือจะ
สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายสามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์
สาม เติม
ถูกเติมง่ายเติมไวบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
อ่ะเดี๋ยวให้ดูไอเดียเจ๊คร่าวๆก่อนนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ นี่คือไอเดียเจ๊นะครับมีแอตตาห้าดาวการ์ดศูนย์ดาวนะครับ ไลอาห้าดาวครับอันนี้คือสายฟรีที่แท้ทรู <laughs> จูเลียสสองดาวครับแล้วก็ลิสห้าดาวนะครับตอนแรกที่น้องภูให้มาเป็นลิสห้าดาวกับไลอาห้าดาวคือมันเล่นได้เลยนะครับผมก็มีโนโนเอลอะไรด้วยอันนี้อาเจ๊ดวงดีนะครับสุ่มได้แอตตาห้าดาวมานะครับผม
ได้มาแปด
เออได้มาโคตรเยอะอาเจ๊สุ่มสุ่มธรรมดาได้ได้ เอส อาร์ เสมอด้วยนะครับผม นี่ฮะไม่มีโบนัสซื้อครั้งแรกนะครับผม <laughs> สายฟรีของจริงอ่ะเดี๋ยวให้อาเจ๊เล่นเล่นแอดเออเล่นยามิของ ไอ ดี ผมให้ดูนะครับอ่ะตัดกันไปที่อาเจ๊อ่ะอันนี้คือ อ่ะเดี๋ยวเรามาก่อนอ่ะนี่คือมือถือผมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขยับให้ดูอ่ะนี่นะฮะผมสะท้อนหน้าจอจากมือถือแล้วเดี๋ยวส่งให้อาเจเล่นยามิให้ดูนะครับผมผมจะไม่กดอะไรเลยเดี๋ยวผมให้ดูว่าเจ๊เล่นโคตรตึงขนาดไหน ไปเลยอาเจ๊ลุย อันดับประเทศ นี่ฮะดูดูความดูความเซียนนะดูความเซียน เออแต่ผมจะบอกว่า เฮ้ยเดี๋ยวเอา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 แชทเอ้ยไม่เป็นไรอย่างเงี้ยแหละถูกแล้วอ่ะเริ่มเลยเริ่มเลยเจ๊ผมจะดูผมจะช่วย ช่วยอาเจ๊ด้วย อาเจ๊จะไม่ค่อยถนัด iOS เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันลากไม่ค่อยลงมันลากไม่ค่อยลงแต่ผมเดี๋ยวเดี๋ยวตอนจบคลิปผมบอกทริคให้ เออเอออาเจ๊บ่นเลยบ่นให้ฟังเลยบ่นให้เด็กๆมันฟังเลยเออบอกว่ายามีโกงนะครับ คืออาเจ๊เนี่ยตัวตึงตัวตึงยามีจัดๆเล่นจนเซียนอันดับขนาดนะอันดับสิบเจ็ดของประเทศนะครับคิดดูแล้วกันดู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 ความไปอาเจ๊นะครับมีความสามารถในการเล่นพวก Dinner Dash นะครับ Dinner Dash นี่ของจริงนะ Dinner Dash อาเจ๊นี่ของจริง มี trick กับเจสิบเกมผมยังไม่เคยชนะ ไม่ค่อยชนะเออผมให้อาเจเล่นประจำอ่ะ อาเจเล่นประจำทุกครั้งที่รีสัปดาห์มาใหม่สัปดาห์มาใหม่ให้อาเจเล่นแต่ยามิอย่างเดียวเลยเพราะว่าเล่นสิบครบสิบครั้งต่อเนื่องต้องชนะต่อเนื่องนะจะได้เพชรนะครับผมเพชรร้อยยี่สิบมั้ง ใช่ป่ะเจ๊ แล้วชนะกี่ครั้งได้เพชรได้เพชรก่อนนะที่มันมีหนึ่งร้อยกับร้อยยี่สิบป่ะหรือว่ามีแค่ร้อยยี่สิบอย่างเดียว
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อเหรอเออเดี๋ยวไปค่อยไปดูแต่จริงๆเดี๋ยวผมบอกท้ายคลิปด้วยมันมี trick อยู่แต่ว่าเจ๊ไม่เคยใช้ trick นี้เลยนะเพราะว่าอาเจไม่อยากขี้โกง <laughs> แต่ผมมี trick ขี้โกงสำหรับ iOS อยู่นะครับผม trick โกงมาก โกงมาก นี่ยามิมันโกงอีกแล้วป่ะ ยามิมันโกงนี่นี่เรียบร้อย
แต่ถ้าเผื่อแบบดูมันจะเห็นแบบลากไปแล้วอ่ะแล้วมันแล้วมันไม่วางให้เว้ย
ผ่าน เออมันไม่วางเออมันไม่วางให้ อ่าอาเจโดนโกงประจำครับอาเจจะหัวร้อน
แล้วแล้วมันจะมีอีกอันหนึ่งคือแบบ ยามีแม่งรู้ได้ไงว่าเรากำลังจะลงใบไหนอะคือมันมันลงต่อต่อเลยอ่ะเออ
เออ มันต่อไปเลยเออ เดี๋ยวเดี๋ยวสังเกตไปเรื่อยๆจะเห็น
ตอนที่เรายังไม่ได้วางเว้ย
เออ คืออาเจเล่นเร็วจัดนะฮะ
กู
เออ ดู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 ความเสี่ยงดูความเสี่ยง ที่กดหยุดเกมเลยครับง่ายดีไม่ได้ไม่ได้ อี เอส อาร์ มันไม่ได้มันไม่ได้สำหรับเจอาเจหยุดหยุดหยุดเกมไม่ได้เว้ย นี่นี่เนี่ยมันจะโกงงี้จะโกงงี้เห็นไหมแต่ว่าแต่ว่าอาเจไม่โกงอาเจจะลากจะลากแล้วโดนเฉยๆลืมลืมบอกให้ปิดแอปอันอื่นก่อน <laughs> ไม่เป็นไรไม่เห็นหรอก ส่วนใหญ่ผมจะกด pause อ่าใช่เพื่อรู้เพื่อใช่ป่ะ iOS มันโกงได้เว้ย ชนะสูงสุดยี่สิบสี่เหรอเจออาเจเข้าไปเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ดอันดับสิบเจ็ดของประเทศเนี่ยเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เล่นให้ดูสักประมาณ สามสี่ตาหรือไม่ก็สิบตาไปเลย
โคตรขี้โม้อะเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเออนั่นแหละดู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 ยามิลำอาเจเล่นเร็วมากคือเทพ Dinner Dash นะครับถ้าใครเป็นเล่น Dinner Dash มาจะแบบจะจะเล่นอย่างนี้เนี่ยเห็นปะลากไม่ลงเห็นปะ เออแล้วเนี่ยสี่สี่สี่มันลงไปแทนที่ที่สามตะกี้นี้ทั้งทั้งที่อาเจลงสองไปแล้วเนี่ยยามิมันโกงเว้ย
ใช่
เนี่ยเนี่ยนี่คืออาเจประสบปัญหากันนี้
มันลากมาแล้ว
เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าอาเจลากสองไปแล้วแต่ยามิลงห้าได้ ยามิลงสี่ได้ไหมนั่นโกงเว้ย โกงจัดเนี่ยเนี่ยแล้วมันจะชนะเราแล้วเนี่ยเห็นปะ ใช่ปะแต่เดี๋ยวเจอความไวของอาเจนี่สี่ สี่มันลงได้ไงมันลงหกได้เนี่ยมันเหลือคิงตัวเดียวถ้าเปิดมาเป็นเป็นแหม่ม โอ้โหนี่อ่าชนะเออยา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 เออยายา ผมเคยเจอต่อหน้าต่อตาเลยยามิโกงต่อหน้าต่อตาเลยตอนที่ดูอาเจเล่นอยู่นะครับผม คืออาเจเล่นตึงมากเนี่ยทุกคนดูอาเจเล่นเพลินๆได้เลย บอกตรงว่าเจเล่นเทพจริง นะครับ อาเจจะมีการวางที่บอกว่า วางวางเสร็จปุ๊บเนี่ยวางไปแล้วเปิดวางไปแล้วเปิด ไป ต้องปล่อยให้ปล่อยให้ยามิลำก่อน นะครับช่วงแรกเกมอ่ะยามิโกงกว่านี้อีกนะเพราะว่ายามิเอาไปซ้อนซ้อนไพ่ได้แต่ว่า ของเราอะซ้อนไพ่ไม่ได้นะครับของเราซ้อนไพ่ไม่ได้ มีแจ็คด้วยนี่อย่างไวเห็นปะ ไวจัดนี่หมดแล้วแล้วเจ๊จะวางเรียงไว้อย่างนี้นี่เป็นไง แล้วพอแบบอะไรได้ลงปุ๊บเจ๊ลงต่อทันทีนะครับผม เนี่ยแหละแต่ยามิตอนแรกวางเนี่ยมันวางไพ่ซ้อนได้ซึ่งตอนแรกกับก่อนก่อน patch อัปเดตอะ ของของฝั่งเราเองอะวางไพ่ซ้อนไม่ได้นะครับวางไพ่ซ้อนไม่ได้เออยามิมันก็เลยโกงมากๆนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเขาวางสิบเจ๊ลงเก้าก็จบละ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยชนะสามตาติดแล้วเห็นปะแป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้น ชิวเห็นปะเจ๊เล่นจนเป็นชีวิตประจำวันนะครับ เจ๊เล่นแล้วคือแบบว่า
แต่อย่างอื่นไม่เล่นนะ
คือเอออย่างอื่นไม่เล่นนะให้ให้พีทให้ให้ผมเล่น ไม่เป็นไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมันเจ๊เจ๊จะจะไม่ค่อยถนัด iOS เท่าไหร่เพราะว่า iOS มันปัดแล้วมันมันจะออกไปอย่างนั้นเนี่ย
เนี่ย
เออมันจะออกไปอย่างนั้น
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นเออผมเคยกดหยุด จน มันยังไม่วางไพ่เออนั่นแหละแหละนั่นที่คือทิปโกงของของของ iOS iOS โกงได้ iOS โกงได้แต่ Android ทำอย่างนี้ไม่ได้หรือเปล่า
ทำได้
ทำได้เหรอ
ทำได้
ทำได้เหมือนกันนะกดพอสเหมือนกันนะ
ไม่ไม่เคย มันขาดจังหวะลง
เออใช่อาเจไม่ค่อยโกงเท่าไหร่อาเจไม่เคยโกงเลยว่างั้นเพราะว่าอาเจชอบความต่อเนื่องมากกว่า มันมันแบบลงแบบ flow flow ได้
ความไวเป็นเรื่องของ
ปีศาจสองสามสองแล้วก็รอสิบเขาลงเก้ามาเราชนะแต่เขายังไม่มีเก้า แต่ยามิจะขี้โกงเราตอนท้ายๆเห็นไหมเห็นไหมดูดิ
ใช่แล้วแล้วมันก็จะไม่มีตัวให้เราลงเว้ย
ดูดิแล้วเนี่ย เออ ปึ๊บเสร็จปุ๊บเนี่ยลงลงต่อได้เนี่ยปึ๊บอ่ะเดี๋ยวดูนะถ้าเปิดมาเนี่ยเนี่ยมันขี้โกงเห็นป่ะ
เนี่ย มันโกง
เห็นป่ะมันโกงเห็นป่ะ เนี่ยอ่ะเนี่ยต้องลุ้นกันลุ้นความไวถ้าเปิดมาเป็นเก้าเนี่ยเห็นป่ะมันโกงเห็นป่ะเห็นป่ะทุกคน ทุกคนเห็นความโกงยามีไหมมันลงไม่ได้เว้ย
มันโกง
เนี่ยเนี่ยประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมบอกทริคให้ว่ามันว่าว่ามันเล่นยังไง สมมุติว่าเราเกิดขึ้นมาใหม่อันนี้อันนี้ผมย้ายมาที่มือมือของผมแล้วนะเนี่ยผมกดพอตรงนี้ได้ก่อนอ้าวมันไม่หยุดแล้วเหรอ
ไม่หยุด
มันไม่หยุดแล้วเหรอ
ไม่หยุด
เฮ้ยเมื่อก่อนมัน
มึงต้องกดข้างบนกดพอร์ตข้างบน
กดพอตรงนี้เหรออ๋อกดพอแล้วจะเห็นไพ่
อืม ใช่
อ๋อเมื่อก่อนมันไม่เห็นไพ่ปะหรือเห็นตั้งแต่แรกแล้ว
เห็นมันเห็น
อ๋อมันเห็นเหรอ
เพราะมึงไม่เคยเล่นเองพี่
เฮ้ยเมื่อก่อนมันทำอย่างนี้มันค้างเว้ย เนี่ยมันเมื่อก่อนมันทำอย่างนี้มันค้างอ๋อเหรอโอเค
ใช่ ไม่มึงเข้าใจว่าพอพอมันเป็นยามี
เอออย่าพูดคำหยาบ
พอพอมันเป็นยามีเล่นอะยามีมันไม่หยุดให้หรอก
เออเอออย่าพูดคำหยาบผ่านคลิปครับผมเนี่ยนี่คือความเต็งของของเจครับน้องภูนะครับผมอาเจยังไม่เปลี่ยนชื่อเลย
มันโก
แล้วเจ
ไม่
อาเจอาเจให้เกียรติน้องภูเออของน้องโอเคน้องภูให้เล่นมาฟรีก็ขอบคุณน้องภูมาณที่นี้ด้วยนะครับสายฟรีนะครับสำหรับเจเดี๋ยววันนี้มารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจไปเล่นต่อแหละ
มันมันเป็นของน้อง
ถ้าชอบยังไงกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมจริงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ